ปกนี้ที่รอคอยจะทำให้ความฝันเป็นจริงครับ สวัสดีครับ สมพร Channel S หนึ่ง ครับ ก่อนจะไปรับชมคลิปนะฮะ รบกวนกดติดตามคำว่าติดตามด้านขวามือสีดำๆใช้นิ้วจิ้มลงไปเลยนะฮะ จากนั้นก็กดไลค์ชูนิ้วโป้งขึ้น แล้วก็กดแชร์แชร์ไปยังแพลตฟอร์มที่ท่านมีนะฮะ และที่สำคัญอย่าลืมกดรูปกระดิ่งเลื่อนขึ้นไปคำว่าทั้งหมด เพื่อจะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากหนูนะฮะ เวลาหนูลงคลิปวิดีโอ คลิปวิดีโอก็จะไปแจ้งเตือนที่หน้าฟีด YouTube ของทุกท่านนะฮะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านด้วยความจริงใจมากๆครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะฮะ หนูก็จะนำเรื่องราวปกการกุศลมาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคยนะฮะ ก็จะไปเกี่ยวข้องในส่วนของโรงพยาบาลตำรวจนะฮะ โรงพยาบาลตำรวจนะครับสถานที่ตั้งนะฮะ เดี๋ยวผมจะนำตัวเลขมาฝากคุณผู้ชม แล้วก็รหัสไปรษณีย์นะฮะคุณผู้ชม สำหรับตัวเลขที่ตั้งก็คือ สี่เก้าสองทับหนึ่ง นะฮะ รหัสไปรษณีย์ก็คือ หนึ่งศูนย์สาม แล้วก็ สามสิบ นะฮะ ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่น่าจับตาอีกหนึ่งตัวเลขนะครับของโรงพยาบาลตำรวจที่ไปเกี่ยวข้องสำหรับปกการกุศลนะฮะคุณผู้ชม เอาละครับ เดี๋ยวมาอธิบายสำหรับปกการกุศลกันต่อเลยนะฮะคุณผู้ชมสำหรับปกการกุศลก็จะไปเกี่ยวข้องกับโครงการจัดหาอุปกรณ์เครื่องมือทางการแพทย์นะฮะ อาคารรักษาพยาบาลนะฮะ ฟื้นฟูนะครับ ข้าราชการตำรวจนะฮะ สำหรับปกการกุศลนั้นเดี๋ยวผมจะอธิบายคร่าวๆดังนี้นะฮะ สำหรับการจำหน่ายนะครับ ปกการกุศลก็จะมีส่วนหนึ่งแบ่งไปให้กับโรงพยาบาลนะครับ เพื่อไปนะครับบำรุงรักษาเกี่ยวกับนะครับ ทรัพยากรมนุษย์นะครับ เพื่อให้นะฮะ ห่างภัยจากโรคไข้เจ็บนะฮะคุณผู้ชม เอาละครับ มาดูในส่วนของตัวเลขกันบ้างนะฮะคุณผู้ชม สำหรับตัวเลขของอาคารก็คือจะแปลจากตัวอาคารเลยนะคุณผู้ชม อาคารก็คือหกนะฮะ แล้วก็ชั้นก็เป็นห้านะฮะคุณผู้ชมก็เป็นหกห้าแล้วก็ห้าหก แล้วในส่วนของด้านซ้ายมือด้านล่างนะฮะผมมองเห็นตัวเลขเป็นหนึ่งหนึ่งนะคุณผู้ชม แล้วนะครับมาดูในส่วนของต้นไม้กันบ้างนะครับ ก็จะมีเลขสามแล้วก็เลขศูนย์นะฮะคุณผู้ชมตามลำดับเลยนะเอาละครับมาดูในส่วนของด้านหลังของปกการกุศลกันบ้างนะฮะว่าจะมีตัวเลขตัวไหนที่น่าสนใจกันบ้างนะคุณผู้ชม จะสังเกตหลายงวดหลายคราวนะครับและเก็บสถิติตั้งแต่ต้นปีนะครับคิดเป็นร้อยละเก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะฮะคุณผู้ชมสำหรับ ที่ผมแปลออกมานะฮะคุณผู้ชม เอาละฮะเดี๋ยวผมพามาสรุปตัวเลขคร่าวๆนะครับของปกฉลากดังนี้ก็คือ ด้านหลังนะฮะมี สี่ สอง หนึ่ง หนึ่ง แล้วก็ หนึ่ง หนึ่ง สอง สี่ นะฮะ แล้วก็ สี่ สอง สอง สี่ แล้วก็ หนึ่ง หนึ่ง นะฮะคุณผู้ชมก็ตามลำดับนี้เลยนะฮะคุณผู้ชม สำหรับท่านใดที่เสี่ยงโชคกับสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับเอา เอาแค่พอหอมปากหอมคอหนึ่งใบก็พอนะฮะถ้าเรามีโชคมีลาภก็มีเปอร์เซ็นต์ที่จะได้นะฮะคุณผู้ชมก็ เตือนไว้นะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับขอขอให้ทุกท่านมีความสุขกับวันหยุดติดต่อกันสามวันนะครับสวัสดี